เจ็ดนี่ล่ะตายก็ตายอยู่ในวันถ้วนเจ็ดนี่ล่ะแล้วเฮานี่บ่แม่นเฮาก็มาเกิดนี่ได้ เฮามาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายในวัฏสงสารนี่บ่แม่น เฮาก็มาเกิด บ่แม่นซ้ำเฮาหูเฮาเห็นเฮาเป็นนี่ดอกพุทธเจ้าพระองค์เนี่ย พูดถึงประวัติพระองค์เนี่ยตรัสถึงประวัติของเฮาให้หมดแล้วว่าเฮาเนี่ยพูดถึงการเกิดเนาะ ในภพในชาติทั้งหลายแห่งการเวียนว่ายตายเกิดมา เฮาเกิดขึ้นมานี่เกิดขึ้นมาหลายภพหลายชาติแล้วเพิ่นว่า พูดถึงน้ำตาของเฮาที่ให้หากันนี่ เอาน้ำตาของคนผู้หนึ่งนั้นไว้ เอาไว้แค่กับเดียวนึง น้ำตาของเขาผู้นั้นมันสิหลายกว่าแม่น้ำมหาสมุทรทั้งสี่คนเด้ ของคนผู้หนึ่งแล้วก็เก็บไว้แค่กับเดียวนึงที่ให้หากันถึงข้าวลมหายตายจากจากกันไป ให้หากันเอาไว้ แต่แต่น้ำตาอย่างเดียวน้ำอย่างอื่นบ่เอาเอาแต่น้ำตาอย่างเดียวที่ห้องให้หากันคนผู้หนึ่งนั่น มันหลายกว่าแม่น้ำมหาสมุทรทั้งสี่คนเด้